สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ วันนี้พี่ปอเปิ้ลนะคะมารีวิวตัวที่เป็นหางม้าโบผูกผมให้ดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นพี่ปอเปิ้ลนะคะ จะมัดตัวหางม้าโบผูกผมรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าค่ะก็คือว่าเขาจะเป็นงานทอที่คุณภาพดีมากเลยนะคะ นี่เลย คือสระได้รีดได้ม้วนเพิ่มได้ คือยุ่งๆพันๆแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะสระได้รีดได้ม้วนเพิ่มได้นะคะ เนี่ยก็คือด้วยความที่ลอนของเขาจะเป็นลอนปลายๆนะคะ มันจะทำให้แบบว่าเวลาเรามัดทับไปเนี่ย มันจะทำให้ผมของเรายาวในไม่ถึงเวลาในเวลาไม่ถึง 5 นาทีนะคะเนี่ยคือผมจริงของพี่ป๊อปเปิ้ลจะเป็นแบบนี้นะคะ เรามัดทับไปนะคะ คือเราขมวดข้างหลังไว้นะคะ ข้างหลังไว้แบบนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมัดตัวเนี้ยเสียบเข้าไป ในตัว ผมของพี่ป๊อปเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวพี่จะมัดให้ดูนะ อันนี้คือเราเลือกสีที่ใกล้เคียงกันกับผมของเรานะคะ เราก็มัดเข้าไปปุ๊บปัก ตัวเสียบเข้าไปในหนังยางที่เรามัดไว้นะคะแล้วเนี่ย คือตัวหางม้านะข้อดีของหางม้านี่คือว่า เราแบบกรณีที่อย่างผมเรามันไม่สวยเนาะหรือว่าผมเรามันแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันสั้นนะมันเราอยากมีผมยาวแบบรวดเร็วอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าค่ะ เราก็สามารถที่จะซื้อตัวหางม้า แบบโบผูกผมหรือว่าแบบหนีบก็ได้นะคะ ไปใช้งานได้นะคือเราก็มัดทับไปเลยค่ะ มันจะมีตัวโบแบบนี้เราก็มัดทับไปเลย เราก็หาโบหาอะไรแบบสวยๆมา มัดทับอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อให้มันดูแบบดีขึ้น เนี่ยคือจริงๆตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวหน้าม้าแบบเปียคาดนะคะพี่ป๊อปเปิ้ลใส่เพราะว่าคือจริงๆผมพี่ป๊อปเปิ้ลมันหลายสีมากเลยเพราะว่าเราทำสีบ่อยนะคะ แต่ว่าพี่ป๊อปเปิ้ลก็เลยแบบว่าอยากจะรีวิวให้กับลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันว่ากรณีที่เรา มัดตัวหางม้าโบผูกผมไปแล้ว มันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะนี่เลย คือลอนของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะลอนเขาก็จะเป็นประมาณนี้ คือเวลาเรามัดทับไปเนี่ย มันจะมีตัวที่เป็นแผ่นๆทับไว้นะคะ มันก็จะไปทับผมของเราไว้เลยนะคะ แล้วก็ทำให้แบบว่าเราผมของเราก็จะกลายเป็นผมที่แบบว่า เป็นผมอีกสีหนึ่งอีกลุคหนึ่งไปเลยนะคะเนี่ยอย่างตัวนี้เราก็ สามารถที่จะหวีได้นะคะ ลูกค้าค่ะคือมันยุ่งๆพันๆเนี่ยเราหวีได้หมดเลย คืออันนี้จะเป็นแปรงสำหรับใช้กับตัวแฮร์พีชนะคะ เราก็หวีไปเลยค่ะ ก็คือจัดแต่งทรงไป อันนี้จะเป็นตัวหน้าม้าแบบเปียคาดส่วนตัวนี้นะคะ เวลาเราหวีผมลอนเนาะลูกค้าเนาะเราก็ หวีทีละช่อนะคะ หวีทีละช่อ คือด้วยไหมเป็นไหมที่สามารถที่จะสระได้รีดได้อยู่แล้วหวีได้อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะหวีได้เลย คือเวลาเราหวีไปปุ๊บมันจะมีความเป็นธรรมชาติที่สูงนะคะ คือมันดูเนียน ดูมีวอลลุ่มอะค่ะลูกค้าค่ะก็คือเรา สามารถที่จะใส่โดนลมโดนอะไรได้ไปเที่ยวทะเลอะไรได้หมดไม่ต้องกลัวว่ามันจะพันมันจะเสียนะคะเพราะว่าตัว เป็น ไหมของเราอะที่เรามีการสั่งผลิตมาโดยเฉพาะมันเป็นไหมชนิดพิเศษอยู่แล้วมันสามารถที่จะโดนลมโดนฝนโดนแดดโดนอะไรได้เป็นปกติอยู่แล้วยิ่งใช้ยิ่งสวยยิ่งใสยิ่งสวยด้วย นะ คืออย่างบางคนเวลาเขาใช้ เบื่อนะเนาะแบบว่ารุ่นลอนใช้นานๆไปแล้วเบื่ออะไรเงี้ยเขาก็รีดมันก็จะเป็นตัวตรงค่ะลูกค้ามันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ข้างหลังก็จะเป็นประมาณ สวยนะ คือจริงๆมีหลายสีนะอย่างบางคนเขาก็จะเอามากองข้างหน้าแบบนี้เนาะ มันก็จะดูเป็นแบบดูมีวอลลุ่มดู สวยๆหรูๆไปอีกเนาะเนี่ยอย่างบางคนเจ้าสาวที่ผมสั้นนะลูกค้าเขาสามารถที่จะเอาไปทำทรงเจ้าสาวทำอะไรได้หมดเลยนะเพราะว่าด้วยตัวไหม มันสามารถที่จะโดนมูสโดนสเปรย์โดนเจลอะไรได้อยู่แล้วเราก็ทำทรงทำอะไรได้หมดเลย ขึ้นอยู่กับเราเลย เวลาไปใช้เราก็เซ็ตทรงเซ็ตอะไรเอาค่ะลูกค้า เซ็ตทรงจัดแต่งเอา คือจริงๆอ่ะมันมีเยอะมันมีหลากหลายนะมันมีหลายหลายสีนะคะลูกค้าเราก็เลือกเอาสีที่ใกล้เคียงกันกับตัวเรานั่นแหละแต่อย่างตัวหางม้าของเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่เป็นตัวรุ่นโบผูกอย่างเดียวมันมีแบบว่าเป็นกิฟก็มีนะคะเราสามารถที่จะหนีบทับไปได้เลยนะคะใครอยากได้ก็แคปรูปทักแชทได้นะคะรุ่นนี้สระได้รีดได้